ถ้าเราไม่ได้ส่งรูปใน shutterstock เนี่ย แล้วเรายังจะขายรูปเดิมที่เรามีอยู่เนี่ย ขายได้ไหมหรือว่า สวัสดีค่ะ มาพบกับ Bestsiness กันอีกแล้วนะคะ หายหน้าหายตากันไปนานมากเลย หลายคนก็สงสัยว่าเบสหายไปไหนมานะคะ เดี๋ยวเราจะมีคำตอบให้ดู นั่นก็คือช่วงนี้เรายุ่งมากนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะมี baby นะคะ ก็แบบว่าต้องเตรียมการจัดการการ หาเงินจัดการเรื่องระบบการเงินนะคะ หรือว่า จัดสรรเรื่องงานต่างๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาออกไปข้างนอกหรือแล้วก็พอประจวบเหมาะกับช่วงที่โควิดหนักๆนะคะ เราก็ต้อง save ตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็เลย ไม่ค่อยจะได้อัพคลิปให้หลายๆคนมาติดตามนะคะ แล้วก็ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะสำหรับคอนเทนต์สำหรับวันนี้นะคะเบสก็จะมาบอกทุกคนว่า ระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมาช่วงนี้เลยเบสไม่ได้ส่งรูปใน shutterstock เลยนะคะ แล้วถ้าเราไม่ได้ส่งรูปใน shutterstock เนี่ย แล้วเรายังจะขายรูปเดิมที่เรามีอยู่เนี่ยขายได้ไหมหรือว่า พอร์ตหรือว่ารายได้ของเราใน shutterstock เนี่ยค่ะ มันจะมากน้อยเท่าไหร่เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ในส่วนของพอร์ตที่เบสจะให้ดูนะคะ ก็จะเป็นในช่วงของตั้งแต่ปลายปี 2563 นะคะ จนถึงตอนนี้ก็คือประมาณกลางเดือนกุมภาของ 2564 นะคะ ซึ่ง 3 เดือนตั้งแต่แบบว่าจริงๆตั้งแต่ประมาณพฤศจินะคะ กลางเดือนปลายเดือนประมาณนั้นอะจนถึงแบบกุมภานะคะ เบสก็ยังไม่ได้อัพรูปอะไรเข้าไปเพิ่มเติมเลยนะคะ มาดูยอดขายกันดีกว่านะคะ โดย เริ่มต้นนะคะ ลองดูเดือนตุลาคม 2563 ก่อน จำนวนโหลดของเบสจะประมาณ 155 โหลดนะคะ แล้วก็พอมาเป็นพฤศจิอันนี้ช่วงที่ไม่ค่อยได้ส่งรูปแล้วเริ่มไม่ส่งแล้วอะค่ะ อันนี้จะได้ประมาณ 86 โหลดนะคะ เอาจริงๆ ถ้าแบบตีกลมๆตรงๆอะเท่ากับยอดจำนวนโหลดอะค่ะ หายไปเกือบครึ่งเลย แทบจะแบบครึ่งๆเลย อันเนี้ยมันก็ชัดเจนว่าพอเราไม่อัพรูปอะค่ะ คืออย่างน้อยเรายังขายได้ก็จริง แต่ว่าจำนวนยอดขายหรือว่ายอดของการโหลดอะค่ะ มันก็จะลดลงตามไปด้วยนะคะ แล้วพอมาธันวานะคะ ยอดโหลดก็ลดลงมาเหลือ 70 โหลดนะคะ แล้วพอมกราขึ้นมาก็ยังดี ซึ่งลองเพื่อนๆลองสังเกตว่ามันก็จะอยู่ประมาณแบบ 70-80 อย่างคือยังไงมันก็ประมาณน้อยลงไปเป็นครึ่งเลยอะแล้วพอมากุมภาอันนี้ครึ่งเดือนแล้วนะคะ อันนี้ถ่ายตอนวันที่ 16 กุมภาเนี่ย มีแค่ 34 โหลด คือแบบถ้าสมมุติตีไปว่าคูณเท่าตัว 34 คูณ 2 ก็ประมาณ 67 68 นะคะ ก็ได้ประมาณนี้กลายเป็นว่ายอดโหลดของเราก็จำนวนโหลดก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ คือ จำนวนของการโหลดอะน้อย แต่ว่าบางทีถ้าเรา โชคดีได้ราคาต่อรูปที่มันแพงขึ้น อันนั้นก็คือโชคดี แต่ถ้าตามมาตรฐานทั่วไปตามแบบบัญญัติไตรยางศ์สัดส่วนเลยอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ยอดเราอะค่ะหายลงไป ครึ่งหนึ่งหรือว่าเกินครึ่งเลยก็ได้นะคะ ซึ่งพอเป็นคำถามว่าทำไมไม่ส่งรูปเลยแล้ว เรายังขายรูปได้อยู่นะคะ อันนี้เรามาดูในมุมของ user หรือว่าลูกค้าที่จะเข้ามาซื้อรูปของเรานะคะ คือพอเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ของ Shutterstock ที่เป็นแบบว่าในมุมลูกค้าที่เขาจะมาซื้อของซื้อรูปอะค่ะ เขาก็จะ มันจะมี ช่องให้เลือกว่าระหว่าง section ที่เป็นรูปที่เป็น Popular กับ section ที่เป็นรูปที่รูปใหม่นะคะไอถ้าสมมุติว่าเราส่งรูปไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยรูปเราก็จะขึ้นไปในพอร์ตของรูปที่อัปเดตใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ แล้ว ข้อดีของการที่เราส่งรูปไปเยอะๆนานๆแล้วอะค่ะทำไมเราถึงยังขายได้ก็เพราะว่าเราได้อานิสงส์จากพอร์ตของในส่วนของ Popular นะคะ คือ หลายๆรูปของเบสอะก็จะขึ้นในส่วนของ Popular เช่นรูปแบบอันดับหนึ่งของโลกเลยก็มีนะคะ หรือว่าแบบหน้าแรกก็จะมีรูปเบสเยอะเพราะก็เลยได้อานิสงส์ในส่วนของ Popular นั้น แต่ถ้าสมมุติว่าบางคนที่ รูปยังไม่ค่อยได้ขึ้น ในส่วนของ Popular เท่าไหร่อะค่ะ แล้วไปหวังพึ่งในส่วนของแบบรูปอัปเดตใหม่ๆที่คนจะเข้ามาอย่างเงี้ย พอเราไม่อัพรูปไปเรื่อยๆอะค่ะ คนก็จะเจอรูปเราน้อยลง มีโอกาสซื้อรูปเราน้อยลง แล้วยอดขายเราก็มีโอกาสน้อยลงด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุว่าจริงๆอะค่ะ เราควรส่งรูปอย่างสม่ำเสมอ แต่ถ้าสมมุติว่า มันจำเป็นหรือว่าไม่สะดวกหรือว่าเวลางานยุ่งจริงๆ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะได้ส่งจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยคือแบบ เราทิ้งเวลาให้ความยุ่งของเราสักพักหนึ่งสุดท้ายยังไงเราก็ต้องกลับมาส่งรูปเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็มาโชว์ประสบการณ์นะคะ เล็กๆน้อยๆของยอดขายนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Bestsiness กันด้วยนะคะ